เอาล่ะถามเลยว่ายุ่งใหญ่เล็กไม่เยอะไม่มาว่าปนานใหญ่เล็กก็กลับ5 โมงนู้น
แต่วันนี้คุณพัน
เดี๋ยวก็ย้ายมาข้างบ้านแล้วกันว่ามันมา
กี่โมงแล้วบ่
คุณพันสิบ
ได้11ใช่ไหมน้องมะ
อ่า กินกันตรงนี้นะ
ยกลงมาวางเลย
เอาไอ้นี่
อย่าให้ติดหัวนั่นนะ เออวางเลยวางเลย
โอเคนี่ทำแบบนี้ได้เนอะเรื่อยๆ เอานั่นเลย
อ่ะมาอยู่นี่ มานี่จับมันน้องมาจ้ะ จับซอส
แบบนี้อ่ะ
เออนั่นแหละ
เอาวางลงไปเลย
อืมวางไว้
เอา
โอเค
เชือกโป๊ก เชือกโป๊กให้พอกัน
เดี๋ยวไม่ละมั้งไงผมนั่น
เลยเทคนิคในการทำเพิ่นมั้ง พันพันพันอย่างเดียวพันพัน พันเนยพันพันพันเลยไม่ต้องโพกพันพัน ไม่จ่ายไม่จ่ายน้องทำให้แม่ดิ
ไม่น้องไม่ต้องพูด
เอาให้พอ
เอออย่าดึงนะ
ให้เป็นความรู้แก่คนอื่นกันเอา
เอออย่าดึงไปนั่น
ไม่ใช่มันติดเลย
ไม่ใช่น้องดึงมาควายนี่ก่อนเออ
อ่านี่
อย่าให้เงินสั้นเดี๋ยวแกไม่ได้
มากลับมาให้หมดกลับมาดึงกลับให้หมดก่อนเออ ดึงนี่เออ
ขึ้นมาพวกนี้ เดี๋ยวนี่วางใจ
ทำไม่เป็น สายกว่าเหมือนกันมา
นี่ ผูกชึบ ถึงว่าชึบ
นั่นแหละ
รูด
เงิน ลูกเสือไปพอมาใช้ เอา นี่
ยากไหมนะ
มาตะกรุดเบ็ดให้แม่ให้ยาวตาตามัน
ไม่แม่มวน
ม้วนไม่ได้มันพลิก มันจะพลิกมันจะพลิก
ไปเอาแต่เดี๋ยวแม่ทำเอง
ไม่พลิก
ดู ไม่รู้พลัดแล้วไหม
น้องทำก่อนน้อง
นั่นบันไดพลัดแล้วเห็นไหม ระวังตีนระวังตีน เดี๋ยวยึด